สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ Thai Military ครับคุณผู้ชมครับสำหรับระบบจรวดหลายลำกล้องนั้นได้รับการยอมรับว่าเป็นอาวุธที่มีสมรรถนะรอบด้านด้วยอำนาจการยิงที่รวดเร็วและรุนแรงมีความสามารถในการยิงเข้าไปที่แนวหลังของพื้นที่การรบที่เป็นเป้าหมายสำคัญต่างๆเช่นค่ายทหารสนามบินและฐานยิงจรวดวันนี้เราจะมาดูกันครับว่าใครคืออันดับหนึ่งของห้าสุดยอดระบบจรวดหลายลำกล้องแห่งภูมิภาคอาเซียนไปพร้อมๆกันเลยครับ อันดับห้า บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นั้นเป็นระบบจรวดหลายลำกล้องขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ไม่นำวิถี ซึ่งผลิตในสหภาพโซเวียตเดิม ทั้งระบบจะประกอบไปด้วยรถบรรทุก หก ล้อ มีพิสัยปฏิบัติการได้ราว สี่ร้อย กิโลเมตร ด้านหลังจะเป็นแท่นยิง ซึ่งมีท่อยิงจำนวน สี่สิบ ท่อยิง ซึ่งทำการยิงจรวดได้ สอง นัดต่อวินาทีทำการเล็งด้วยตาโดยกล้องเล็งด้านข้างตัวรถ โดยมีพลประจำรถ ห้า นาย ทำการยิงได้ภายใน สาม นาที นับจากรถจอด และเปลี่ยนที่ตั้งได้หลังจากทำการยิงเสร็จแล้วภายใน สอง นาที สำหรับการบรรจุจรวดทำด้วยคนใช้เวลาราว สิบ นาที ตัวจรวดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร มีหลายแบบให้เลือกใช้ตามแต่ภารกิจ ตั้งแต่จรวดติดหัวรบบรรจุดินระเบิด ระเบิดสังหารบุคคล ระเบิดควัน ไปจนถึงระเบิดเพลิงครับ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มีระยะยิงราว สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร ในเรื่องความแม่นยำนั้น บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ไม่มีมากนัก จึงทำให้ไม่สามารถทำการโจมตีที่ต้องใช้ความแม่นยำสูงได้ ดังนั้นความมุ่งหมายของอาวุธประเภทนี้ก็คือ การทำลายเป็นพื้นที่ หมายถึงการใช้อำนาจการยิงในการทำลายเป็นวงกว้าง รถหนึ่งคันมีจรวด สี่สิบ นัด จรวดทั้ง สี่สิบ นัดสามารถยิงหมดภายใน ยี่สิบ วินาที และหนึ่งกองพันจรวดหลายลำกล้องจะบรรจุทั้งหมด สิบแปด ระบบ นั่นก็หมายถึง หนึ่งกองพันสามารถทำการยิงได้ถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ นัดในการยิงหนึ่งครั้ง จรวดทั้ง สี่สิบ นัด จากรถหนึ่งคันสามารถทำการยิงได้ครอบคลุมพื้นที่ราว สองหมื่น ตารางเมตรเลยทีเดียวครับสำหรับกัมพูชานั้นมีระบบจรวดหลายลำกล้องแบบนี้ประจำการราว หนึ่งร้อย ระบบ ส่วนพม่านั้นประจำการราว หนึ่งร้อยเก้าสิบ ระบบครับ อันดับ สี่ ดี ที ไอ หนึ่ง จี ระบบจรวดหลายลำกล้องแบบนำวิถี ดี ที ไอ หนึ่ง จี เป็นจรวดนำวิถีที่พัฒนาโดย ดี ที ไอ ประเทศไทย ซึ่งได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วนจากจีน มีระยะยิงไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร มีความแม่นยำสูงด้วยระบบนำวิถีแบบ จี พี เอส ดี ที ไอ หนึ่ง จี มีอำนาจการยิงในทางลึกถึงแนวหลังของพื้นที่การรบ ใช้สำหรับโจมตีเป้าหมายสำคัญ เช่นค่ายทหาร สนามบิน และฐานยิงจรวด ทั้งนี้ ดี ที ไอ หนึ่ง จี สามารถติดตั้งท่อยิงจรวดได้จำนวน สี่ ท่อยิงครับสำหรับระบบควบคุมการยิงนั้นจะเป็นแบบ ดับเบิลยู เอส สามสิบสอง นำวิถีโดย จี พี เอส ทับ ไอ เอ็น เอส ที่มีความแม่นยำตามมาตรฐานในระดับสากล ลูกจรวดของ ดี ที ไอ หนึ่ง จี มีขนาด สามร้อยสอง มิลลิเมตร เดินทางด้วยความเร็วสูงสุด ห้าจุดสอง มัค หัวรบบรรจุดินระเบิดแรงสูงขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม มันสามารถยิงทำลายเป้าหมายในรัศมีมากกว่า เจ็ดสิบ เมตร หรือราวๆ หนึ่งสนามฟุตบอลเลยทีเดียวครับ ดี ที ไอ หนึ่ง จี ใช้เวลาในการเตรียมการยิงน้อย เมื่อยิงออกไปแล้ว ระบบสามารถบรรจุลูกจรวดเพื่อพร้อมยิงใหม่ได้ภายในเวลาเพียง ยี่สิบ นาที พวกมันมีความคล่องแคล่วในการเคลื่อนที่ เปลี่ยนที่ตั้งยิงได้ในเวลาอันรวดเร็ว สามารถอยู่รอดในสนามรบได้สูง ดี ที ไอ หนึ่ง จี ใช้รถรองปืนเป็นรถยนต์บรรทุกทาทา หกคูณหก ขนาด สิบ ตัน ของสาธารณรัฐเช็ก มีกำลังเครื่องยนต์ สี่ร้อย แรงม้า สามารถทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วสูงสุดในภูมิประเทศ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะปฏิบัติการ สี่ร้อย กิโลเมตรครับ และที่สำคัญกว่าที่ผมได้กล่าวมานั้นก็คือ ดี ที ไอ หนึ่ง จี ไทยเราเป็นผู้ผลิตเอง ดังนั้นเมื่อถึงคราวจำเป็น เราก็จะสามารถปั๊มมันออกมาอีกสักกี่ระบบก็ได้ครับ อันดับ สาม ระบบจรวดหลายลำกล้อง เอส อาร์ ห้า เอส อาร์ ห้า เป็นระบบจรวดหลายลำกล้องแบบอัตราจร มีความแม่นยำสูง นำวิถีด้วยระบบ จี พี เอส ซึ่งมีระยะยิงไกลสูงสุดถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรเลยทีเดียวครับ ระบบอาวุธชนิดนี้พัฒนาโดยบริษัทนอริโก สาธารณรัฐประชาชนจีน เอส อาร์ ห้า สามารถยิงจรวดขนาด สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร และ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ซึ่งมีระยะยิงที่แตกต่างกันครับ จรวดขนาด สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร มีระยะยิงอยู่ที่ เจ็ดสิบ กิโลเมตร ฝักจรวดมาตรฐานมี หก ท่อยิง จรวดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร มีระยะยิงอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลเมตร ฝักจรวดมาตรฐานมี ยี่สิบ ท่อยิงครับ เพื่อนๆครับ สำหรับหัวรบจรวดนั้น สามารถติดตั้งหัวรบแบบต่างๆได้มากมาย เช่นระเบิดเพลิง ระเบิดควัน ระเบิดแรงสูงแตกสะเก็ด และแบบส่องสว่างเป็นต้นครับ นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งหัวรบแบบต่อต้านรถถังได้อีกด้วย สำหรับระบบจรวดแบบหลายลำกล้อง เอส อาร์ ห้า ติดตั้งอยู่บนรถบรรทุกขนาด หกคูณหก สามารถทำความเร็วสูงสุด แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยปฏิบัติการ หกร้อย กิโลเมตร มีพลประจำรถ ห้า นาย ข้อดีของระบบจรวดชนิดนี้ก็คือ ใช้เวลาในการเตรียมการยิงที่น้อย มีความแม่นยำสูง และยังยากต่อการถูกโจมตีกลับด้วยครับเพราะหลังจากยิงแล้วรถคันนี้จะเผ่นออกจากที่ตั้งยิงอย่างรวดเร็ว โดยใช้เวลาในการหนีเพียงหนึ่งนาทีเท่านั้น สำหรับระบบจรวดหลายลำกล้องของกองทัพประชาชนลาวถือว่าทันสมัยและทรงอานุภาพมากทีเดียวครับ อันดับสอง แอสโตส สอง ระบบ แอสโตส สอง ได้รับการออกแบบและพัฒนาโดยประเทศบราซิล แอสโตส สอง เข้าประจำการในกองทัพบราซิลในปี หนึ่งเก้าแปดสาม ระบบจรวดหลายลำกล้องนี้ได้ถูกส่งออกไปยังประเทศบาห์เรน มาเลเซีย กาตาร์ และซาอุดิอาระเบียครับ พวกมันมีบทบาทอย่างมากในช่วงสงครามอ่าวเปอร์เซีย เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งซาอุดิอาระเบียก็ได้นำเอาเจ้า แอสโตส สอง นี้ใช้ยิงต่อต้านการโจมตีของอิรักอย่างได้ผลมาแล้วครับ แอสโทส สอง มีการออกแบบในส่วนท่อยิงจรวดให้เป็นแบบโมดูล ซึ่งมีด้วยกันถึง สี่ แบบดังนี้ครับ แบบที่หนึ่ง เอส เอส สามสิบ ใช้จรวดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร สามารถบรรจุ สามสิบสอง ลูก มีระยะยิงอยู่ที่ เก้าถึงสามสิบ กิโลเมตร แบบที่สอง เอส เอส สี่สิบ ใช้จรวดขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร สามารถบรรจุลูกจรวดได้ สิบหก ลูก ระยะยิงอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตร แบบที่สาม เอส เอส หกสิบ ใช้จรวดขนาด สามร้อย มิลลิเมตร สามารถบรรจุ สี่ ลูก ระยะยิง ยี่สิบถึงหกสิบ กิโลเมตร แบบที่สี่ เอส เอส แปดสิบ ใช้จรวดขนาด สามร้อย มิลลิเมตร สามารถบรรจุ สี่ ลูก ระยะยิง ยี่สิบสองถึงเก้าสิบ กิโลเมตรครับ จรวดเหล่านี้สามารถติดตั้งหัวรบได้หลากหลาย รวมถึงหัวรบแบบระเบิดแรงสูง High Explosive Fragmentation และหัวรบระเบิดเพลิงได้อีกด้วยครับ แอททอส สอง มีระบบอาวุธรองเป็นปืนกลหนักขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ติดตั้งไว้ที่ด้านบนของหลังคาห้องโดยสาร นอกจากนี้ยังติดตั้งท่อปล่อยระเบิดควันสำหรับใช้ในการพรางตัวห้องโดยสารหุ้มเกราะ สามารถป้องกันกระสุนปืนเล็กขนาด เจ็ด จุดหกสอง มิลลิเมตร และสะเก็ดกระสุนปืนใหญ่ที่ตกห่างออกไปได้ในระยะ ห้าสิบ เมตรครับ แอตทอส สอง ใช้รถรองปืนเป็นรถบรรทุกความคล่องตัวสูงแบบ หกคูณหก สามารถทำความเร็วสูงสุด เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยปฏิบัติการ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร มีพลประจำรถ สาม นาย สำหรับประเทศมาเลเซียนั้นใช้ แอตทอส สอง รุ่น เคอริส สามร้อย ซึ่งน่าจะหมายถึง เอส เอส แปดสิบ ครับ โอ้โห มาเลเซียเนี่ยจัดตัวท็อปสำหรับรุ่นส่งออกเลยนะครับ อันดับหนึ่ง ระบบจรวดหลายลำกล้อง เอ็ม หนึ่งสี่สอง HIMARS เอ็ม หนึ่งสี่สอง HIMARS ผลิตโดยบริษัท Lockheed Martin สหรัฐอเมริกา สามารถยิงจรวดธรรมดา จรวดนำวิถี และ cruise missile ได้ครับ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาให้จรวดสามารถยิงเป้าหมายที่เคลื่อนที่ได้ ตั้งแต่เป้าหมายขนาดเล็ก เช่น ยานยนต์ รถถัง ไปจนถึงเรือรบ และที่สำคัญสหรัฐได้นำไปใช้งานจริงในสนามรบอัฟกานิสถาน ใช้ยิงถล่มเป้าหมายแทนปืนใหญ่ได้ผลอย่างดีมาแล้วครับ สำหรับระยะยิงของจรวดไฮมาร์สก็จะขึ้นอยู่กับลูกจรวดที่ใช้งานครับ แบบแรกจะเป็นจรวดแบบนำวิถี จี เอ็ม แอล อาร์ เอส สามารถบรรทุกหัวรบได้ สองร้อย ปอนด์ ระยะยิง เจ็ดสิบ กิโลเมตร แบบที่สองจะเป็นจรวด cruise missile เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส สามารถบรรทุกหัวรบได้ ห้าร้อย ปอนด์ ระยะยิง สามร้อย กิโลเมตร การโหลดอาวุธจะกระทำโดยพลประจำรถ โดยใช้เครนตายตัวที่ติดตั้งมากับชุดปล่อยจรวด สามารถทำการโหลดได้เสร็จภายในเวลา ห้า นาที ฝักจรวดชุดใหม่จะถูกบรรทุกโดยรถบรรทุกติดตาม การโหลดอาวุธจะทำการจากระยะไกลจากตำแหน่งการยิง เพื่อหลีกเลี่ยงการยิงสวนกลับของปืนใหญ่ครับ เอ็ม หนึ่งสี่สอง ไฮมาร์ส ติดตั้งอยู่บนรถบรรทุกทหารขนาด ห้า ตัน มีเครื่องยนต์ขนาด สองร้อยเก้าสิบ แรงม้า สามารถทำความเร็วสูงสุด แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยปฏิบัติการ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร มีพลประจำรถ สาม นาย ระบบนี้สามารถขนส่งทางอากาศโดยใช้เครื่องบินลำเลียงทางยุทธวิธีแบบ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ Hercules ได้อีกด้วยครับ สำหรับสิงคโปร์นั้นมีระบบจรวดหลายลำกล้อง เอ็ม หนึ่งสี่สอง ไฮมาร์ส อยู่จำนวนทั้งสิ้น สิบแปด ระบบครับ โอ้โห คุณผู้ชมสิงคโปร์เนี่ยไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชม สำหรับ ห้า อันดับสุดยอดระบบจรวดหลายลำกล้องแห่งภูมิภาคอาเซียน คิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ ก่อนจากกัน แอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แอดมินฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ